สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา mayahotnews ค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยว่าปัจจุบันนี้เวทีการประกวดเกิดขึ้นเยอะมากและอีกหนึ่งเวทีค่ะคุณผู้ชมคะที่ต้องบอกเลยนะคะว่าอยู่คู่คนไทยมานานแสนนานแล้วกับเวทีการประกวดนางสาวไทยนั่นเองและปีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยค่ะว่ามีการเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนางสาวไทยของเราค่ะจะมีกันทุกจังหวัดเลยและวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเล็กซี่มีโอกาสได้เรียนเชิญผู้เข้าประกวดจากเวทีนางสาวไทยจังหวัดนนทบุรีนะฮะมาพูดคุยกับเราในรายการและต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยความน่ารักของน้องๆแต่ละคนแตกต่างกันออกไปจะแตกต่างกันไปอย่างไรและเธอมีความสวยในแบบฉบับนางสาวไทยอย่างไรค่ะรายการสะดุดคนดังขอต้อนรับค่ะน้องเนเน่ชญาณิศา อ้อยหวานน้องสตาร์พรรณตาเด็กหลีและน้องหวานเบญจมาศผาสุขล้ำค่ะสวัสดีค่ะ นี่ต้องบอกเลยนะเป็นความภาคภูมิใจมากๆกับเวทีการประกวดนางสาวไทยนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะมาทำความรู้จักน้องๆกันก่อนเลยคุณผู้ชมค่ะว่าแต่ละคนชื่อเสียงเรียงนามอย่างไรบ้างเริ่มต้นเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเนเน่นะคะชญาณิศาอ้อยหวานค่ะก็ปีนี้อายุ 25 ปีค่ะก็เคยผ่านเวทีการประกวดมานะคะของจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดพะเยาค่ะ
เนเน่หวานมาก กินน้ำอ้อยเข้าไปหรือเปล่าฮะ
<laughs> ดูนามสกุลหนูสิคะอ้อยหวาน
อ้อยหวานแน่นี่หวานจริงหวานจริงเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อค่ะว่าเธอหวานยังไงบ้างนะคุณผู้ชมไปสาวคนต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรรณตาเด็กหลีนะคะ หรือว่าจะเรียกว่าสตาร์ก็ได้ค่ะ ยังไม่เคยผ่านการประกวดมาเลยสักเวทีค่ะ แต่ว่ามั่นใจว่าเวทีนี้ต้องได้บ้างค่ะ ได้ประสบการณ์กลับไปค่ะ
น้องสตาร์นี่คือหนูเป็นเด็กเนิร์สเลยไหมคะใส่แว่นแบบคุณหมอเลยเนี่ย
คุณพี่หลายๆคนบอกค่ะว่าเหมือนคุณหมอ แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเธอกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชมคะมาอีกหนึ่งสาวของเราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หวานนะคะเบญจมาศผาสุขล้ำค่ะ ก็เวทีนี้เป็นเวทีแรกของหวานเลยนะคะ ก็ มาเอาประสบการณ์มาเอา
มาเอามงสิลูกอย่ามาเอาประสบการณ์อย่างเดียวจะต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าน้องเนี่ยตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นและตื่นเวทีอย่างเล็กซี่เนี่ยเป็นคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าไปประกวดเวทีไหนเราจะรู้สึกประหม่าและตื่นเต้นนะคะอ่ะมาเดี๋ยวเราทำความรู้จักกันต่อเลยนะมาเริ่มต้นกันที่เนเน่ก่อนเนเน่บอกว่าเนเน่เคยมีประสบการณ์เรื่องของการประกวดเนเน่ประกวดอะไรมาบ้างอ่ะ
ขอใหม่ได้ไหม
ก็เวทีแรกที่ได้นะคะก็เป็นเทพีกระดาษสานะคะของอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะแล้วก็เวทีที่2ก็จะเป็น
ค่ะ
มิสทวีโชคของธนาคารธกส
อ๋อ
ค่ะของจังหวัดประจำจังหวัดพะเยาค่ะ
ค่ะ
ใช
และห่ลังจากนั้นล่ะตัดสินใจมาประกวดเวทีระดับประเทศนางสาวไทยนนทบุรีทำไมเพราะเหตุใดถึงตัดสินใจลงประกวดเวทีนี้คะ
อันดับแรกนะคะต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นเวทีที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะระดับประเทศเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็เราก็คิดว่าหนึ่งคือเราเคยไปลองประกวดเวทีอื่นๆมาแล้วแล้วเราก็ค่อนข้างที่คิดว่าเราพอจะมีศักยภาพในระดับหนึ่งที่สามารถอาจจะต่อยอดมาประกวดในระดับประเทศได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ในระดับประเทศยากแหละต้องบอกแบบนี้เพราะว่าหนึ่งอันดับแรกเลยนะก็เรื่องของการเดิน performance ต่างๆเรื่องของการตอบคำถามต้อง impact มากยิ่งขึ้นมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะเนเน่
ก็ตอนนี้มีการศึกษาความรู้เพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนภาษาที่3บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็มีการจากกิจวัตรประจำวันของเราก็คือตื่นมาออกกำลังกายแล้วก็จะมีการเพิ่มเติมศึกษาในเรื่องของการ
ค่ะ อืม
ดูข่าวเพราะว่าเราต้องศึกษาข่าวสารบ้านเมืองเพิ่มเติมขึ้นแล้วก็เราต้องมีความรู้รอบตัวเยอะแยะมากขึ้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม ด้วยความที่นางสาวไทยนนทบุรีบอกอยู่แล้วว่านนทบุรีความรู้พื้นฐานหรือในส่วนของการเป็นทูตของจังหวัดนนทบุรีต้องมีการเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ
การเตรียมพร้อมก็คือศึกษาข้อมูลเบื้องต้นเสร็จแล้วต้องมีการลงพื้นที่ด้วยค่ะเพื่อที่เราจะได้มีความรู้ที่แน่น
ค่ะ อืม
ในการเป็นเขาเรียกว่าเป็นการเป็นตัวแทนละกันค่ะของจังหวัดในการนำเสนอจังหวัดของเราอย่างนี้ค่ะใช่
ค่ะ อืม อ๋อนี่นะคุณผู้ชมต้องมีความรู้ในส่วนของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องจังหวัดนนทบุรีนะฮะรวมไปถึงเป็นภาพลักษณ์ของพี่น้องชาวจังหวัดนนทบุรีด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอ้นี่สุดยอดมากๆค่ะน้องเนเน่นะมาคนต่อไปน้องสตาร์กันบ้างน้องสตาร์ต้องบอกว่าลุคหนูเนี่ยคือเป็นอีกลุคหนึ่งเลยคือจริงๆแล้วเวลาประกวดนี่ต้องใส่แว่นหรือถอดแว่นคะ
ถอดแว่นค่ะ
ถอดแว่นแล้วขอโทษนะคะสายตาสั้นเท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ ประมาณ650ค่ะ
โห สั้นเยอะมากแล้วการประกวดเนี่ยจะมีอุปสรรคไหมกับการใส่คอนแทค
<laughs> สั้นเยอะค่ะ ไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถปรับตัวได้เรามีการดูแลตัวเองที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เรื่องวินัยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะความสะอาดเนี่ยต้องมาเป็นที่หนึ่งถูกไหมคะก็คือไม่ถือว่าเป็นอุปสรรคของเราเลยอะค่ะเราสามารถใส่คอนแทคเลนส์ได้ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะมาประกวดเวทีนางสาวไทยนนทบุรี
ค่ะ
หนูทำอะไรมาบ้าง
ก่อนหน้านี้เลยใช่ไหมคะหนูก็เรียนอย่างเดียวเลยอะค่ะ
ค่ะ
<laughs> เนิร์ดไหมคะ <laughs> เนิร์ด
เรียนสาขาไหนคะ
<laughs> ธุรกิจการบินค่ะตอนนี้ก็ทำงานอยู่ในวงการของธุรกิจการบินเหมือนกันค่ะใช่ค่ะอยู่ที่สุวรรณภูมิค่ะ
โอ้โห ค่ะ อ๋อคือต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ขออนุญาตถามแบบนี้นะว่าประเทศไทยเนี่ยเราก็มีการเปิดประเทศมากขึ้นประเทศเพื่อนบ้านมีการเปิดประเทศมากขึ้นในฐานะที่หนูเรียนในส่วนของธุรกิจการบินการบินของประเทศไทยณตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้าง
หนูจะบอกว่าประเทศไทยเนี่ย ผู้โดยสารชาวต่างชาติเนี่ยมาที่ประเทศเราเยอะมากค่ะ
ค่ะ
บางทีเราอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับผู้โดยสารหรือว่าชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่ถ้าได้ไปยืนอยู่ในที่วงการหรือในสนามบินเนี่ยค่ะเราจะรู้เลยว่าหูประเทศไทยเนี่ยเราแบบคนมาเยอะมากค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบคนญี่ปุ่นแขกหรือว่าชาวเกาหลีก็ตามค่ะทุกคนอยากมาประเทศไทยค่ะก็คือเราเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหแบบว่าประเทศเราดีมากค่ะคือมีแต่คนอยากมาค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ นี่ และตอนนี้มีการเตรียมพร้อมอย่างไรบ้างแล้วคะกับการประกวดนางสาวไทยนนทบุรีค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะก็คือในวงการสนามบินที่หนูทำอยู่เนี่ยนะคะก็คือเราในทุกๆวันเราเจอคนใหม่ๆเราเจอคนื
ค่ะ อ ม
หน้าตาใหม่ๆอะค่ะเราไม่ได้เจอคนเดิมๆใช่ไหมคะเราก็มีความมั่นใจมากเราสามารถที่จะคุยกับใครหลายๆคนได้ค่ะแล้วก็บวกกับเพิ่มความมั่นใจของเราด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะก็คือเราก็ในบางทีเราคุยกับผู้โดยสารเนี้ยค่ะเราก็มีการแลกเปลี่ยนความรู้กันระหว่างประเทศว่าอ๋อประเทศเขาเป็นอย่างนั้นนะ
อืม
แบบณตอนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือได้ค่ะ
จากไม่เคยประกวดนางงาม
ใช่ค่ะ
ไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ๆแล้วตัดสินใจยังไงมีการปรึกษาใครบ้างคะ
ก็มีคุณแม่ค่ะแล้วก็มีคุณน้าค่ะที่แนะนำให้มาที่นี่เราก็แบบ
ค่ะ อืม
อุ๊ยเราก็พอมีแบบศักยภาพนะคะเรามีความมั่นใจเราลองดูก็ได้แน่ไม่แน่มงอาจจะลง
ค่ะ อืม นี
<laughs> อื่มค่ะ
นะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าพัฒนาศักยภาพและวันหนึ่งนะฮะโอกาสอาจจะเป็นของเราได้นะคะน้องสตาร์ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
มาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะน้องหวานบ้าง
ค่ะ
น้องหวานเนี่ยต้องบอกว่าหนูเป็นคนเรียบร้อยแบบนี้เลยไหมคะ
ลุคอาจจะดูเรียบร้อยค่ะแต่ความจริงก็แซ่บอยู่นะคะ
ค่ะ อ่า
คือหนูเป็นคน ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอะค่ะก็คืออันนี้ก็เป็นการที่หนูอะออกจาก
ค่ะ
comfort zone ตัวเองอยากมาแบบว่าทำตามความฝันแล้วก็อยากมาพิสูจน์ตัวเองด้วยค่ะ
อืม คือต้องถามกันแบบนี้ว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยที่ลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองและอยากจะทำให้ตัวเองมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นมันยากนะกับการก้าวข้ามผ่านกับ comfort zone ของตัวเอง ยากไหมคะน้องหวาน
ยากมากค่ะ
อืม
ตอนเด็กๆหนูก็แบบว่าอยากแบบประกวดมากด้วยความที่แบบสูงอะไรอย่างนี้แต่สมัยก่อนก็จะแบบเต้นกินรำกินนั่นนู่นนี่
ค่ะ อ๋อคนจะพูดกันอย่างนี้เนาะ
ใช่ แล้วแบบแต่เดี๋ยวนี้คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ เราสามารถใช้ร่างกายของเราอะ มาแบบมาทำให้คนอื่นเขารู้ว่าเฮ้ยเราก็พัฒนาได้นะคือไม่ใช่ว่าจะขายแบบ
อืม อ่า
sex appeal อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการ
ขายความเป็นตัวเราแล้วก็ศักยภาพความเป็นเราด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องหวานตอนนี้เรียนอยู่หรือว่าทำงานคะ
ทำงานค่ะ
อ๋อ คือต้องบอกว่า ต้องถามกันแบบนี้ว่าที่บ้านหรือว่าครอบครัวเนี่ยว่ายังไงบ้างกับการที่เรามาลงประกวดนางสาวไทยนนทบุรี
ตอนที่ตัดสินใจก็ไม่ได้ปรึกษาใครเลยค่ะ
ค่ะ
คิดไว้ว่า คือหนูทำงานใช่ไหมคะ การทำงานก็มีแบบมี passion บ้าง หมด passion บ้าง แล้วคราวนี้หนูก็เลยคิดว่าหนูจะทำในสิ่งที่หนูมีความสุข
อืม
หนูก็คิดว่าสิ่งนี้อาจจะตอบโจทย์ของหนูค่ะ
นี่นะคะต้องมีการพัฒนาศักยภาพอะไรเพิ่มเติมอีกคะสำหรับน้องหวาน
โห อย่างแรกเลยค่ะ หนูไม่เป็นคนไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยกล้าพูด
อืม
หนูก็ฝึกเรียน ฝึกบุคลิกภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็ จะพยายามพัฒนาตัวเองค่ะ
จริงเนาะเพราะว่าเราจะต้องมีการตอบคำถามกับท่านคณะกรรมการด้วยแล้วก็ในส่วนของเจอพี่น้องสื่อมวลชนบางทีอาจต้องมีการสัมภาษณ์ด้วยนะคะต้องถามกันแบบนี้ทั้ง3คนเลยค่ะว่าเวทีการประกวดนางสาวไทยนนทบุรีต้องมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างอ่ะน้องเนเน่ค่ะ
ก็สิ่งที่เนเน่คิดนะคะเวทีนางสาวไทยเป็นเวทีหนึ่งที่ส่งเสริมศักยภาพของสตรีไทยนะคะในประเทศไทยของเราว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนในเรื่องของการช่วยเหลือสังคมนะคะในเรื่องของบุคลิกภาพของเราว่าเรามีศักยภาพแค่ไหนที่จะช่วยพัฒนาสังคมและประเทศของเราได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืม อ่า โอ
ใช้
นี่คือโจทย์หลักของนางสาวไทยหรือว่านางสาวไทยนนทบุรีเลยนะคะอ่ะถามกันต่อค่ะน้องสตาร์กันบ้างนะคะว่านางสาวไทยนนทบุรีเนี่ยต้องมีภารกิจอะไรบ้างเท่าที่หนูมองไว้หรือว่าตีโจทย์ไว้เนี่ยค่ะ
่ ค่ะ
ค่ะก็คืออย่างภารกิจของนางสาวไทยนนทบุรีเนี่ยนะคะหนูคิดว่า
ค่ะ
เขาจะต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองค่ะเขา
อืม
ขอโทษนะคะ
เอกลักษณ์ในแต่ละจังหวัดใช่ไหมโดยเฉพาะนนทบุรี
ในแต่ละด้านค่ะคือเหมือนว่าเขาจะต้องดึงศักยภาพของตัวเองโชว์ให้เห็นว่า
ค่ะ อ่า
เนี่ยคนไม่ใช่แค่เฉพาะคนจังหวัดนนทบุรีค่ะแต่ว่าจะสื่อถึงความแบบเป็นไทยว่าหญิงไทยเนี่ย
ค่ะ
คือไม่แพ้ชาติใดในโลกอะค่ะก็คือใช่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ใช่ค่ะ
รวมไปถึงค่ะต้องบอกขออนุญาตนะคะแบบนี้ว่านางสาวไทยปีนี้มีความพิเศษนั่นก็คือ77สาวงามจากทั่วประเทศไทยมาประกวดต้องถามกันแบบนี้ตอนนี้เนี่ยนางสาวไทยนนทบุรีกำลังเฟ้นหาหนึ่งเดียวที่ครอบครองมงกุฎน้องหวานค่ะต้องถามกันแบบนี้ว่านางสาวไทยนนทบุรีนะคะแตกต่างกับนางสาวไทยจังหวัดอื่นๆอย่างไรบ้าง
เพราะว่า ใช่ค่ะ ค่ะ
หวานนะคะ เกิดและโตที่จังหวัดนนท์หวานจะรู้ดีเรื่องแหล่งท่องเที่ยววัฒนธรรม
อ๋อ
แล้วก็ อย่าง จังหวัดนนท์นะคะก็มีข่าวเรื่องวัยรุ่นตีกันหรือแบบนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเยาวชนน่ะสำหรับหวานอ่ะเป็นแบบ
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าอะไรเป็นแรงขับเคลื่อนของประเทศชาติ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราโฟกัสตรงจุดนี้ได้ก็จะดี เพราะว่าหวานโตมาจากจังหวัดนนท์เลยหวานรู้ดีว่าเด็กนนท์เป็นยังไง
อ๋อ ก็โฟกัสกันที่ในส่วนของเยาวชนแล้วก็ปัญหาแล้วก็แรงขับเคลื่อนต่างๆให้มันแบบว่าสามารถขับเคลื่อนไปได้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะการตอบคำถามของแต่ละคนเนี่ยเขามีเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไปมาเดี๋ยวเราเจาะลึกกันต่อประหนึ่งว่าห้องดำไหม
คล้ายๆเลยค่ะ
นางสาวไทยนนทบุรีเขาต้องมีสัมภาษณ์ห้องดำไหมคะ
มีค่ะ
มีใช่ไหมซึ่งต้องบอกว่าพี่เล็กซี่เนี่ยเคยไปนั่งอยู่ในการประกวดแล้วก็เป็นคนถามคำถามนางงามเหมือนกันถึงต้องบอกว่านางงามเนี่ยมีภาวะกดดันเยอะมากณตอนนี้เนเน่มาลงสนามจริงหรือขึ้นเวทีแล้วเนี่ยหนูกดดันอะไรบ้าง
ค่ะ ถ้าถามว่าตอนนี้หนูกดดันอะไรไหมหนูคิดว่า หนูไม่ค่อยมีความกดดันค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งคือเราต้องเตรียมพร้อมของตัวเองอยู่แล้วว่าบริบทขอโทษนะคะบริบทเวทีของนางสาวไทยมีบริบทแบบใดแล้วเราก็ซึ่งตัวเราเป็นผู้ประกวดเองเราควรที่จะเตรียมตัวเหมือนนางงามพร้อมใช้ตลอดเวลาเพื่อที่
ค่ะ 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 อ๋อ
เข้าร่วมการประกวดเป็นการให้เกียรติเวทีการประกวด
ค่ะ
ค่ะใช่
สามารถนะดึงศักยภาพของตัวเอง่ให้มาให้ท่านคณะกรรมการได้เห็นมากที่สุด
ใช ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะน้องสตาร์บ้างหนูกดดันด้านไหนหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
หนูไม่ค่อยมีเรื่องความกดดันนะคะเพราะว่าหนูก็แอบเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนกันค่ะเราคิดว่าทุกๆปัญหาค่ะมัน
ค่ะ
มีทางแก้ไขมันมีทางออกมันมีทางที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเองได้ค่ะบางทีเราอาจจะมีจุด limit ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเรากล้าที่จะ
ค่ะ
break through ออกไปค่ะหนูว่าอะไรก็เป็นไปได้ค่ะ ค่ะ
นะฮะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆมาในส่วนของน้องหวานบ้างน้องหวานยังกดดันหรือว่าหนักใจเรื่องอะไรบ้างกับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนตัวแล้วหวานไม่ได้กดดันนะคะแต่ว่าก็ พยายามไม่คาดหวังอะค่ะเพราะว่าที่หนูมาหนูก็อยากที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็ อยากเห็นสังคมมันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ นะฮะอยากให้สังคมดีขึ้นเวทีการประกวดนางสาวไทยนนทบุรีจะมีการตัดสินเมื่อไหร่ ประมาณวันที่อะไร
25 กุมภาพันธ์
25
25 กุมภาพันธ์นี้นะคุณผู้ชมฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆด้วยณตอนนี้ค่ะอยากให้น้องๆเนี่ยทำคะแนนกันหน่อยนะฮะรวมไปถึงหาฐานแฟนนางงามฐานแฟนคลับนะฮะพูดคุยกับพี่น้องแฟนคลับแฟนนางงามกันหน่อยผ่านหน้าจอทีวีค่ะน้องเนเน่ฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆแฟนนางงามหน่อยค่ะกล้องไหนคะทีมงานกล้องนี้นะ
ก็ขออนุญาตสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ ในด้านของการประกวดนางสาวไทยนนทบุรีนะคะก็เป็นเวทีที่แสดงถึงศักยภาพของกุลสตรีไทยในปัจจุบันนะคะแสดงในศักยภาพของความมั่นใจการเห็นคุณค่าในตัวเองการช่วยเหลือสังคมนะคะก็ที่เนเน่เลือกลงประกวดเวทีนี้เพราะอยากจะช่วยพัฒนาสังคมในด้านต่างๆนะคะและก็อยากจะดึงศักยภาพของตนเองที่เป็น หนึ่งในกุลสตรีไทยนะคะออกมานะคะว่าเราสามารถเนี่ยพัฒนาประเทศได้นะคะเรามีความเพียบพร้อมนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ
นี่ไปติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างคะน้องเนเน่
ก็มี2ช่องทางค่ะก็มี
ค่ะ
Facebook นะคะกับ Instagram นะคะ ได้เดี๋ยวให้พี่ๆเขาขึ้นนะ
นะฮะเดี๋ยวขึ้นหน้าจอให้นะคุณผู้ชมค่ะนี่ค่ะหวานมากจริงคนนี้เนี่ยเนเน่อ้อยหวานนามสกุลอ้อยหวานเนาะเรียกว่าเนเน่อ้อยหวานเลยก็ได้นะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าสาวคนนี้ค่ะหวานจริงไม่ใช่แค่หน้าหวานอย่างเดียวนะคุณผู้ชมดูสิการพูดลีลานะจะเขาเรียกว่าจริตความอ่อนหวานเนี่ยนะคะก็เรียบร้อยเชียวนะคะหวานมากๆไม่หนึ่งสาวค่ะน้องซาบ้างออดอ้อนแฟนคลับออดอ้อนแฟนนางงามหน่อยค่ะอ่ะกับกล้องนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะสตาร์นะคะก็เวทีนี้ถือว่าเป็นเวทีแรกของสตาร์เลยค่ะก็อยากจะขอกำลังใจจากทุกคนค่ะช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ค่ะ
สัญญาก่อนว่าถ้าวันเก็บตัวแล้วก็วันขึ้นเวทีใหญ่
ค่ะ
จะเอาแว่นออก
จะเอาแว่นออกค่ะ
ใช่ไหมแล้วคุณผู้ชมจะจำได้ไหมหรือว่าแฟนนางงามเขาจะจำคุณได้ไหมอ่ะ
นั่นสิค่ะต้องรอดูนะคะ
อาจจะมีการเปลี่ยนลุคหรือมีการแปลงโฉม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้นะฮะจากป้าคนนี้ป้าตา
ค่ะ ป้า
กลายเป็นสาวสตาร์คนสวยนี่แบบนี้นะคะหรือเรียกว่าสตาร์แว่นไปก่อนนะตอนนี้นะเดี๋ยวเขาจะมีการเปลี่ยนลุคกันคุณผู้ชมต้องไปจับตาดูว่าสตาร์จะเปลี่ยนลุคไปยังไงบ้างนะฮะ
ได้ค่ะ
ติดตามสตาร์ได้ที่ไหนยังไงบ้าง
ก็จะมี2ช่องทางเหมือนกันค่ะก็จะเป็น Facebook กับ Instagram ค่ะก็เดี๋ยวพี่ๆขึ้นให้ค่ะ
เดี๋ยวทีมงานเราขึ้นให้นะคะไม่หนึ่งสาวค่ะสาวเรียบร้อยเหมือนกันนะคะน้องหวาน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็หวานนะคะ ก็ลงประกวดเวทีนี้เวทีแรกเลยค่ะ แล้วก็ หวานจะ พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคอยดูกันค่ะว่าหวานจะมีอะไรพิเศษ
จริงต้องตัดในส่วนของความเขินอายออกไปเลยนะน้องหวาน
ค่ะ
ฝึกพูดหน้ากระจก ฝึกฉอนเลาะใส่กระจกแบบนี้จริงๆอันนี้พี่เล็กซี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาเราไม่มีความกล้าหรือเรารู้สึกว่าเรายังเขินอายอยู่เนี่ยส่องกระจกแล้วเราก็พูดกับตัวเองอันดับแรกนะอันนี้ขออนุญาตใช้คำนี้ทุกคนสามารถไปใช้ได้ด่าตัวเองในกระจก
ค่ะ
ด่าก่อนนะด่าบอกอีสวยอีสวยมากอีนิสัยดีอีพูดเก่งเสร็จหลังจากนั้นเนี่ยพอคำด่าที่มันเป็นคำสบถดีๆอย่างเงี้ยมันจะจำและเราก็หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มกล้าพูดมากยิ่งขึ้นกับอีกอย่างหนึ่งคือพูดกับคน พูดปัจจุบันนี้คนเล่นมือถือเนาะแต่ว่าถ้าเราพูดกันเองหรือว่าคุยกันเองเนี่ยการสื่อสารแบบนี้มันจะเริ่มต้นง่ายๆนะฮะน้องหวานสัญญาแล้วว่าหวานเนี่ยจะมีการเปลี่ยนลุคแน่นอนความมั่นใจจะมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะมาคำถามหนึ่งคำถามที่อาจจะแบบยากนิดนึงแล้วนะยากขึ้นเรื่อยๆถามกันแบบนี้ค่ะเขาบอกว่านางสาวไทยนนทบุรีเนี่ยคู่แข่ง ค่อนข้างสูงอัตราการแข่งขันสูงหนูกลัวคู่แข่งไหมคะน้องเนเน่
เนเน่ไม่กลัวค่ะ คือเราก็มีความเตรียมพร้อมของเราในระดับหนึ่งนะคะในเรื่องของความรู้บุคลิกภาพอะไรเอ่ยอย่างเงี้ยค่ะเราก็
อืม อืม
สามารถที่มั่นใจในระดับหนึ่งว่าเราจะสามารถ
ค่ะ
มีศักยภาพไม่แพ้ใครเหมือนกันค่ะใช่
นี่นะครับมั่นใจมาน้องสตาร์บ้าง
ค่ะ
นะคะต้องถามเหมือนเดิมคำถามเดียวกันเลยนะคะ
ไม่กลัวเลยค่ะเรามั่นใจค่ะเพราะว่าผู้หญิงทุกคนเราต่างมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะแล้วเราก็มั่นใจว่าความรู้เนี่ยเราสามารถหาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลาอยู่แล้วทุกๆวินาทีถูกไหมคะมันใกล้มือมากหนูก็เลยไม่กลัวค่ะ ค่ะ
อยากเห็นสาวแว่นคนนี้แปลงโฉมจังเลยอ่ะ
ต้องรอติดตามนะคะ
อันนี้ลุ้นมากเลยนะคุณผู้ชมมาน้องหวานบ้างค่ะ
ค่ะ
ไม่กลัวเหมือนกันค่ะก็หวานตั้งใจมาเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแล้วก็หวานจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะแล้วก็
ทำให้ดีที่สุดเนาะทำให้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้อย่างที่บอกนะน้องหวานเนี่ย
ค่ะ
เขิน นะแต่ว่าอย่างที่พี่เล็กซี่บอกว่าฝึกเยอะๆและเราจะทำได้ขอตัวแทนหน่อยค่ะว่าวันที่ 25 กุมภาพันธ์เราจะมีการจัดประกวดนางสาวไทยนนทบุรีนะฮะฝาก1คนสำหรับฝากเวทีนี้ค่ะ
โอเคค่ะก็เนเน่เองนะคะก็เนเน่ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนนะคะของผู้เข้าประกวดนางสาวไทยนนทบุรีนะคะก็อยากจะฝากทุกท่านเลยนะคะก็ร่วมสนับสนุนเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจกำลังแรงเชียร์ให้กับนางสาวไทยนนทบุรีในการไปประกวดนางสาวไทยระดับประเทศด้วยค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็ต้องบอกว่าสาวงามแต่ละคนนี่สวยมากๆเลยนี่แค่ตัวอย่างนะคุณผู้ชมจริงๆแล้วในเวทีเนี่ยมีผู้เข้าประกวดหลากหลายท่านนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเวทีการประกวดนางสาวไทยนนทบุรีด้วยค่ะวันนี้รายการสะดุดคนดังนะคะกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งน้องเนเน่น้องสาและน้องหวานค่ะผู้เข้าประกวดนางสาวไทยนนทบุรีค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวพี่เล็กซี่ไปเป็นกำลังใจให้ขอบเวทีนะวันที่ 25 กุมภาพันธ์นะคะเจอกันสำหรับเวทีการประกวดค่ะนางสาวไทยนนทบุรีวันนี้หมดเวลาของรายการสะดุดคนดังแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ